นักข่าวพลเมืองเครือข่าย DrrNet ชวนไปติดตามโครงการพัฒนาจัดทำฐานข้อมูลความเสี่ยงค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีนำข้อมูลมาพัฒนาซ้อมแผนอพยพ เตรียมความพร้อมลดความเสี่ยงภัยของบ้านใต้เขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
พื้นที่หมู่บ้านสันกลาง ตำบลแม่สรวย อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใต้ของอ่างเก็บน้ำแม่สรวย อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องอยู่ภายใต้ความเสี่ยง ไม่ว่าแผ่นดินไหว พายุฝนฟ้าคะนอง และน้ำป่าไหลหลาก กลุ่มผู้สูงอายุและมูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุ จึงได้ร่วมกันวางแผนในการลดความเสี่ยงในพื้นที่
เราควรที่จะเตรียมความพร้อมลดความเสี่ยง ทางมูลที่ก็เป็นฝ่ายที่ประสานและให้ข้อมูลว่าเราควรทำยังไง เชิญปภ.เชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมจัดทำแผน จากการสูญเสียเราอาจจะให้เหลือแค่ความเสียหายเล็กๆน้อยๆตรงนี้ชาวบ้านก็เลยตื่นตัวกัน แล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือ แล้วก็ยินดีที่จะทำเพื่อตัวเองนะฮะโดยที่มีมูลนิธิเป็นพี่เลี้ยงอยู่
ไปอยุธยาขอพระครับหันเปิ่นทำแผนที่ฤดูน้ำหลากไปเก็บความรู้แลกเปลี่ยนความรู้เปิ่นมาแล้วมาปรับปรุงบ้านเฮาเนาะก็เลยทำแผนที่ออกมา จะฮู้เลยว่า จุดไหนมีคนเฒ่าคนละอ่อนมีอย่างแล้วก็เวลาจะหนีไปตั้งใดมีเฮาทำเส้นทางแนวทางออกหมดแล้ว ชลประทานเตือนปุ๊บว่าแผ่นดินไหวอ่างมีปัญหาน้ำจะแตกน้ำจะล้นมาละ
ชุมชนนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการพัฒนา
ตั้งปบอกก็จะ
และจัดทำฐานข้อมูลความเสี่ยงของกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้ป่วย โดยนำ Google My Map มาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาและซ้อมแผนอพยพ เพื่อการวางแผนเส้นทางการอพยพ หากมีความเสี่ยงในการจะเกิดภัยพิบัติ
Google Map นี่ เราจะเห็นภาพที่มันเป็นปัจจุบันนะครับ เห็นภาพบ้าน แล้วก็มีรายชื่อบุคคลที่อยู่อาศัยภายในครัวเรือนหลังนั้น อยู่ใกล้ริมแม่น้ำไหม ใกล้ต้นไม้ใหญ่ไหมอย่างเงี้ย สภาพบ้านมั่นคงแข็งแรงไหม ถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือก็ได้ทันท่วงทีนะ เพราะว่าเรามีข้อมูลตัวนี้อยู่แล้ว อยู่ใน Google Map หมดแล้ว
ยากไหมไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เรียนรู้กันง่าย เรียนรู้กันได้ การทำ Mind Map ตรงนี้ถ้าหน่วยงานอื่นมาถาม เราสามารถตอบได้เลยว่า ชุมชนเรา มีผู้สูงอายุกี่คน ผู้พิการกี่คน จริงๆ มันใช้ประโยชน์ได้หลายหลายทางมากค่ะ การทำแผนเตรียมอพยพ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิด แต่เราเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาขึ้นจริง อาจจะลดการสูญเสีย
เป็นไปได้เราศึกษาพอหรือมาพอบ้านเฮานี่เนาะมาศึกษาบ้านเฮานี่ได้ เพราะว่าเฮาก็อยากจะให้ หมู่ที่เสี่ยงเนี่ยลองมาใจพอ Google Map ตัวเนี้ย ได้ประโยชน์นักครับได้ประโยชน์นัก